มาต่อกันด้วยปริมาตรของกรวย แน่นอนก็คล้ายกับพีระมิด แต่มันก็ไปคล้ายกับ มันจะมีความสัมพันธ์กับ ทรงกระบอก คล้ายกับพีระมิดตรงที่พีระมิดก็คล้ายกับปริซึม กรวยก็คล้ายกับทรงกระบอก เพราะอะไร ถ้าเรามีกรวยฐานเป็นวงกลมใช่ไหม ที่รัศมีเนี่ย เท่ากัน มองให้มันเท่ากันนะ ความสูงเท่ากัน จะได้ว่า ถ้าครูมีน้ำอยู่ในกรวย เห็นไหม คล้ายกับพีระมิดเลย ถ้ามีน้ำอยู่ในกรวย เอาไปเทใส่ทรงกระบอก มันจะไปอยู่ที่ 1/3 ของทรงกระบอกนั่นเอง ดังนั้นถ้าเราจำสูตรปริมาตรของทรงกระบอกได้ เราก็จำกรวยได้ เพราะอะไร กรวยเป็น1ใน3ของทรงกระบอก ก็เอาเข้าไปคูณ ปริมาตรของทรงกระบอกคืออะไร พื้นที่ฐานคูณสูง ก็คือฐานเป็นรูปวงกลม พื้นที่ฐานก็คือพาย r กำลังสอง คูณสูงก็คือ h พื้นที่ฐานคูณสูงก็คือพาย r h แต่มันคือ1ใน3ก็เป็น1ส่วน3ดังนั้นก็ได้สูตรปริมาตรของกรวยคือเศษ1ส่วน3พาย r กำลังสอง h โอเคไหม คล้ายกับพีระมิดนั่นแหละ ก็เปลี่ยนพื้นที่ฐานเป็นวงกลมอย่างเดียว จำสูตรเดียวไม่ต้องจำพื้นที่ฐานอื่นด้วย ทีนี้เราก็มาดูกัน ลองทำโจทย์ ข้อแรกให้หาปริมาตรของกรวยที่มีสูง 24 ให้สูงตรงมาแล้วเรียบร้อย เส้นผ่านศูนย์กลางคือ 14 กำหนดให้ ครูขอกำหนด ค่าพายประมาณ 22ส่วน7แล้วกัน จะได้คิดเลขง่ายๆ เพราะเดี๋ยวมันตัดกันได้ ให้เส้นผ่านศูนย์กลางมาแสดงว่าค่า L ก็คือ 7 ดังนั้นเราก็แทนค่าลงไปเลย ปริมาตรเท่ากับเศษ1ส่วน3พาย r กำลัง2 h เศษ1ส่วน3พายคือ 22ส่วน7 r คือ 7กำลัง2แต่ครูขอเขียนเป็น 7 คูณกัน 2 ตัวเพื่อที่จะตัดกับ 7 ข้างล่าง โอเคไหม และสูงตรงหรือความสูงก็คือ 24 จึ๊บชึบ 3 ตัด 24 แล้วก็คิดเลขปกติ 22 คูณ 7 คูณ 8 7 8 56 คูณ 22 ก็ได้ 1,232 หน่วยก็เป็นลูกบาศก์เซนติเมตร โอเคไหม ปริมาตรนะ ทีนี้มันมีกรวยที่แบบโดนตัดยอดไป กรวยแบบตัดยอดปลายตัดเนี่ย มันก็จะมีปริมาตร สูตรปริมาตรแบบนี้เลย ให้เราพร้อมเสร็จสรรพ เรามาดูส่วนประกอบของมันกัน ปริมาตรคือเศษ1ส่วน3พาย h r หายไปไหน r ก็จะมีอยู่2ส่วน คือ r ด้านบนกับ r ด้านล่าง r ด้านบนเราให้เป็น r1 r ด้านล่างคือให้เป็น r2 มันจะได้สูตรว่าเศษ1ส่วน3พาย h คูณ r1 กำลัง2บวก r2 กำลัง2บวก r1 คูณ r2 ในที่นี้ถ้าเราจำสูตรได้ก็ทำได้แล้วแน่นอน โอเคไหม ก็จะได้แบบนี้ r บน r ล่าง ไม่ต้องจำ r1 r2 ก็ได้ จำ r ข้างบน r ข้างล่างก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าโจทย์จะทำยังไง มาดูโจทย์ข้อที่1 อันนี้กัน จงหาปริมาตรของกรวยซึ่งสูง 15 เซนติเมตร รัศมี 5 เซน ไม่ได้ระบุค่าพายมาขอติดค่าพายไว้ ให้หาปริมาตรก็เศษ1ส่วน3คูณพาย r กำลัง2 h r กำลัง2ก็คือ5กำลัง2 h ก็คือ 15 คิดเลขเลย 25 คูณ 15 และหารด้วย 3 ก็เท่ากับ 125 พาย ลูกบาศก์เซนติเมตร เห็นโจทย์แทนค่าตัวเลขออกคำตอบออก โอเคไหม ข้อ2เขาให้ตอบในรูปของพาย จงหาปริมาตรและพื้นที่ผิวของกรวยกลม กรวยกลมก็คือนั่นแหละฐานเป็นรูปวงกลม ที่สูงเอียง ให้ L มาแล้วคือ 5 มีเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือ 5 เหมือนกัน ตอบในรูปของพาย ให้หา 2 อัน คือปริมาตรกับพื้นที่ผิว หาปริมาตรก่อนแล้วกัน วาดรูป ชึบชึบ ให้สูงเอียงมาคือ 5 เส้นผ่านศูนย์กลางก็คือ 5 แสดงว่ารัศมีก็เท่ากับ 2.5 โอเคไหม แสดงว่าสิ่งที่เราต้องหาก็คือสูงตรง สูงตรงใช้พีทาโกรัส 5กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง ก็ได้ 25 เท่ากับ 6.25 บวก h กำลังสอง h กำลังสองก็ได้เท่ากับ 11.25 โอเคไหม อ่ะ ทีนี้เราก็คิดเลข หา h อย่างเดียวก็ต้องถอดรูท ถอดได้เป็นทศนิยมแน่ๆแหละ ก็เป็นประมาณ 5.59 ก็เอาไปแทนค่า v เท่ากับเศษ1ส่วน3คูณ พาย r กำลัง2 h ติดค่าพายไว้ r กำลัง2ก็คือ 2.5 ทั้งหมดยกกำลัง2 h ก็คือ 5.59 ก็คิดเลขไป 5.59 คูณ 6.25 หารด้วย 3 ก็ได้ 11.64 พาย ประมาณนะ ใช้เครื่องหมายประมาณ เพราะตรงนี้เราประมาณมา ถึงไม่ได้แทนค่าพายก็ถึง มันก็คือการที่เราประมาณตัวเลขแล้วก็ใส่เครื่องหมายค่าประมาณ ลูกบาศก์เซนติเมตร โจทย์ให้หาพื้นที่ผิวอีก พื้นที่ผิวสูตรอะไร ประกอบไปด้วยฐาน พาย r กำลังสอง บวกพื้นที่ผิวข้าง พาย rl พาย r กำลังสองก็คือ 6.25 พาย r คิดเลขแล้วนะ 2.5 กำลังสองทั้งหมดกำลังสองติดพายไว้ บวกด้วย rl r ก็คือ 2.5 L ของเราให้มาแล้วคือ 5 2.5 คูณ 5 ก็เท่ากับ 6.25 พายบวกด้วย 12.5 พายนั่นเอง บวกกัน เอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามาบวกกัน ก็เป็น 18.75 พาย ตอบตารางเซนติเมตร โอเค ดูโจทย์ข้อ 3 บ้าง ไม่ได้หาปริมาตร ไม่ได้หาพื้นที่ผิว แต่โจทย์ให้ปริมาตรมา แสดงว่าเราต้องใช้สูตรปริมาตรนั่นแหละ ให้หาอะไร ให้หาความสูง หา h ให้เส้นผ่านศูนย์กลางมา บอกได้ว่า r คือ 4 ก็คือ 8 หาร 2 โจทย์ให้อะไรมาก็ไปแทนในตำแหน่งนั้น เขียนสูตรก่อน เศษ1ส่วน3 พาย r กำลัง 2 h ให้ปริมาตรมาก็ไปแทนในตำแหน่งของปริมาตร นอกนั้นก็แทนค่าลงไปปกติ ปริมาตรติดค่าพาย เราก็ไม่ต้องแทนค่าพาย r ให้มาแล้วก็คือ 4 กำลัง 2 h ต้องการหา คิดเลขเหมือนเดิม ก็ได้ 48 พาย 48 พาย คูณ 3 อันนี้ขึ้นไปคูณนะ และ 4 กำลัง2 ตัวนี้ก็ต้องเอาไปหาร 4 กำลัง2 ก็คือ 16 พายก็ต้องนำมาหาร เพราะว่าคูณอยู่ โอเคไหม อ่ะ ไปช้าๆแล้วกัน 48 พาย เท่ากับ 4 กำลัง2 ก็คือ 16 หารด้วย 3 คูณแล้วเรียบร้อย พาย h แก้สมการให้เหลือ h ตัวเดียวโดดๆ 3 หารอยู่เอาขึ้นมาคูณ เป็น 48 พาย คูณ 3 16 พาย คูณอยู่ก็ต้องเอามาหาร 16 พาย เท่ากับ h ดังนั้นเราก็หารไปเลย 16 ได้ 3 พายตัดพาย 3 คูณ 3 เป็น 9 แสดงว่าตอบความสูงของกรวยก็คือ 9 เซนติเมตร โอเคไหม โจทย์อาจจะให้หาความสูงแบบนี้ โดยอาจจะให้ปริมาตรมา หรือถ้าในเรื่องของพื้นที่ผิว อาจจะให้พื้นที่ผิวมา ถ้าเป็นเรื่องของพื้นที่ผิว เราสามารถหาสูงเอียงได้ สูงเอียงก็ไปหาสูงตรงได้ โอเคไหม แบบนี้เป็นต้น มาดู กรวยตัดกันบ้าง ข้อ 9 เขาถามหาปริมาตร กรวยรูปนี้มันโดนตัดยอดไป แต่เรารู้อยู่แล้วปริมาตรของกรวยที่โดนตัดยอดคือเศษ1ส่วน3 พาย h r 1 หรือ r เล็ก r บนกำลัง2บวก r 2กำลัง2บวก r 1 r 2 แทนค่าไปเลยให้มาหมดแล้ว ขอติดค่าพายไว้ละกัน เศษ1ส่วน3พาย ความสูงก็ให้มาแล้วคือ2 r 1กำลัง2ก็คือข้างบนกำลัง2ข้างล่างกำลัง2บวกข้างบนข้างล่างคูณกัน ก็คิดเลขไป เอาไปตัดข้างในไม่ได้นะ เห็น3ห้ามเอาไปตัด3นะ เพราะข้างในบวกกันอยู่ คูณข้างในบวกข้างในให้เรียบร้อยก่อน 1บวก9บวก3ก็เท่ากับ13 13คูณ2เป็น26 26ส่วน3พาย โอเคไหม มันหารกันไม่ลงตัวติดไว้แบบนี้ก็ได้ ตอบ อย่าลืมหน่วย ลูกบาศก์ หน่วย ทบทวนสูตรปริมาตรของกรวยกันนะคะ V เท่ากับเศษ1ส่วน3พื้นที่ฐานก็คือพาย r กำลังสอง และสูงตรงก็คือ h ใครจำไม่ได้ ไปเชื่อมโยงกับพีระมิดก็ได้ พื้นที่ฐานคูณความสูง แต่ถ้าจำความสัมพันธ์กับทรงกระบอกได้ก็เป็น1ส่วน3เป็น1ใน3ส่วนของปริมาตรทรงกระบอกนั่นเอง โอเคไหม จำแค่สูตรเดียว ฐานก็มีแค่รูปเดียว สูตรให้มาเป๊ะเรียบร้อย ต้องรู้อะไรบ้าง 1 รู้ R R อาจจะให้มาในรูปแบบของเส้นผ่านศูนย์กลาง ศูนย์กลาง ทำยังไง หาร2เลย โอเคไหม หรืออาจจะให้มาในรูปของสูงเอียง ให้สูงตรงมา ให้สูงเอียงและสูงตรง หา R ได้ไหม หาได้ ก็ใช้พีทาโกรัส ให้สูงตรง ให้สูงเอียง หาด้านนี้ได้ โอเคไหม หรือให้หาสูงตรง ให้ h h ไม่ได้ให้มา แต่ให้หา หายังไง ก็เหมือนกัน ถ้าให้ r มาแล้ว ให้สูงเอียงมาแล้ว ก็ใช้พีทาโกรัสเหมือนกัน โอเคไหม ประมาณนี้นะคะ